วุฒินันท์คำสนอนะครับ ส่วนเสื้อสีแดงครับศิริศักดิ์อนุรุณครับผมบอลบ้านบักขามนะครับ
นี่ครับเกมเสิร์ฟแรกครับวุฒินันท์คำสนอครับเจ้าเชียร์สวนสยามวางหน้าซ้ายไปครับบอลบ้านมะขามเปิดไหลหน้าเน็ตเข้ามาลูกนี้แล้วโอ้โห
0-0
ศิริศักดิ์อนุรุณครับ วางไปหน้าขวาปั่นๆมาอีกแล้วครับยกถึงหน้าเน็ตแบบนี้ครับวุฒินันท์
โอ้ยพลาดไปเองครับเชียร์สวนสยามครับโอ้โห
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
เอาเลยครับ มาดูเลยครับว่าเจอดีกดดันหรือเปล่าเพราะแล้วปั่นหน้าขวาไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
2-0 แม่อินได้แต้ม
แล้ว
ศักดิ์อนุรุณนะครับก็เป็นแชมป์เยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน
1-2
18 ปีที่ประเทศบรูไนครับเมื่อปี 2558 ครับส่วนทางด้านวุฒินามคำสนอก็เป็นแชมป์เยาวชนทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียครับ
อ๋อ สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
เสิร์ฟวางปั่นอีกแล้วครับซ้ายปั่นโค้งๆอีกแล้วครับไหลมาลูกนี้โอ้โหเจ้าเชียร์ครับ
โอ้โห คือวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าบอลบ้านมะขามเองเนี่ยมีอาการเจ็บหลังอยู่นะครับ
นิดๆครับ
4-2 นะครับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับนำอยู่ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับเสือปั่นสายมายังเก็บไม่ได้ครับเอาละครับลากมาหน้าตาข่ายลูกนี้วุฒินันท์คำสนอครับได้แต้มครับ
4-2
เอาเลยครับ
แม่อินได้แต้ม
ต้องบอกมาถึงรอบชิงแล้วไม่มีอะไรเสียมาที่หน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งไหลมาถึงหน้าเน็ตแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ
โอ้โหอยู่เลยครับ
โอ้โห ศิริศักดิ์อนุรุณครับในนามทีมสโมสรตำรวจแห่งชาติครับ
5-3
วางไปซ้ายสุดอีกแล้วครับเจ้าเชียร์เปิดด้วยขวายกไหลเข้ามาถึงหน้าเน็ตแล้วเตะเหมือนกันครับเชียร์
โอ้โหไปหลังเลยครับ
แม่อินได้แต้ม
เอาเลยครับ
21 แต้มครับคะแนนอยู่ที่ 4-5 ครับแม่อินมอปทุมเสือไปครับจังหวะนี้เก็บไม่ได้ครับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับศิริศักดิ์อนุรุณโอ้โดนเกี่ยวเก็บได้ 1-2 หน้าตะกายแล้วก็ใส่สกอร์ไม่รอเลยครับไม่พลาดครับ
แม่อินได้แต้ม
ในเรื่องของพื้นฐานเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ มาเปิดซ้ายครับบอลครับลูกนี้ต้องมาละเอียดแล้วครับผม
โอ้โหจะไปเกี่ยวอีกแล้วอะครับ
โอ้ เอาเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของสโมสรแห่งชาติครับศิริศักดิ์ครับ6-5
6-5
ตัดขวาไปเอาเลยครับ สกอร์6เท่าครับแต้มกลับมาเท่าแล้วตัดหน้าขวามาลูกนี้เปิดหนึ่งครับศิริศักดิ์ยกไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ
ใช่ครับ
เต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะมีการบาดเจ็บครับ
7-6
คะแนนอยู่ที่ 7-6 ครับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับเสิร์ฟปั่นสายมายังเก็บไม่ได้ครับเอาละครับวุฒินันท์ครับสนอลากมาเล่นตามเน็ตหัวลูกนี้เรียบร้อยครับฝังเหมือนกันเลยครับ
โอ้โห
แม่อินได้
ปาเตี้ยนะหรือ
พี่
7 เท่า
ว่าเชษฐ์คำสนอนะครับ
ถูกต้องครับ
เป็นกีฬาทีมชาติไทยนะครับ
แล้วพี่ชายก็เป็นนักกีฬาตะกร้อด้วยนะครับสำหรับน้องเชียร์เจ้าแชมป์นะครับ
โอ้โหลูกนี้ดักทางผิดครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม8-7
คะแนนอยู่ที่ 8-7 ครับบอลน้อยครับจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ปั่นสายอีกแล้วครับยังเก็บไม่ได้ครับเอาละครับวุฒินันท์คำสนอเชียร์สวนสยามแล้วก็ใส่สกอร์ไม่รอเลยครับ
แม่อินได้แต้ม
ตีเสมอได้ครับโอ้สุดจริง
นี่ชงหวานๆอยู่แล้วด้วยนะน้องเชียร์
ใช่ครับสกอร์ 8เท่าครับ ตัดหลอกหน้าขวามาลูกนี้แล้วหลุดให้เห็นไหมครับแต่ยังต่อตัวเตะได้เอาเลยครับ
โอ้ยเชียร์เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ
แม่อินได้แต้ม
เสียดายเลยครับต้องชมการออกเกมเสิร์ฟลูกนี้ของเจ้าเชียร์ครับเสิร์ฟตัดหน้าขวาลูกนี้เนี่ยถือว่าโอ้โหสั้นเลยครับน้องบอลเตะไม่โดนลูกครับลูกนี้
9 เท่า
9-9 ครับ ศิริศักดิ์เสิร์ฟลูกนี้แล้วยังปั่นมาที่หน้าขวาเหมือนเดิมครับเปิดหนึ่งก็เชียร์ไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้ก็ 100% ครับ
ลูกเสิร์ฟของบอลน้อยเองนี้น่ากลัวมากเลยนะครับจังหวะปั่นของเขาอะครับ
แม่อินได้แต้ม
ครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าน้องเชียร์ไม่ค่อยกดดันอะไรนะครับในการเล่นครับเพราะว่าก่อนลงสนามก็ถือว่าเป็นรองนิดหนึ่งครับเอาละครับแต่ยังว่านี้ลูกนี้ลดมาโอ้เป็นโอกาสของวุฒินัน
10-9
โอ้โ
เรียบร้อยครับไม่พลาดครับ
แม่อินได้แต้ม
หล้นลูกที่ 2ครับของบอลน้อยครับโอ้
อย่าลืมนะครับว่าการเล่นแต้มไหลเนี่ยมันไม่ได้วัดที่ว่าคุณล็อกเหนียวไม่เหนียวนะครับ
ครับ
11-9
เสิร์ฟเสียคุณเสียแต้มครับรับเสียคุณเสียแต้มเตะเสียคุณก็เสียแต้มเช่นเดียวกันครับ
ครับ FC บอลน้อยมา
เปิดหนึ่งครับ ยกเข้ามาแบบนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
นี่แหละครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
คะแนนอยู่ที่ 10-11 ครับสโมสรตำรวจแห่งชาติตามหลังอยู่ครับลูกเสิร์ฟของบอลน้อยครับเสิร์ฟมาเชียร์เปิดหัวแล้วก็ลากไปเล่นหน้าเน็ตลูกนี้โลโดนเกี่ยวโอ้โห
โอ้โห นึกว่าเกี่ยวขึ้นครับ
แม่อินได้แต้ม
โอ้แต่ว่าลูก
กดไลค์กดแชร์นี้เป็นเพียงแค่เซตแรกเท่านั้นครับ
ใค รไม่ได้ดูคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะเปิดด้วยซ้ายครับไหลมาหน้าเน็ตลูกนี้แล้วก็สอดตัวเตะครับ ต้องจัดหนักจัดเต็มแล้วครับศิริศักดิ์อนุรุณเป็นนักตะกร้อดีกรีนักเรียนไทยทั้งคู่นะครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ใช่ครับในตำแหน่งตัว
ทั้ง
11-12
ชงด้วยนะครับทั้งสองคน
น้องเชียร์แล้วก็น้องบอลนะครับ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแต่น่าจะห่างกันประมาณ 3-4 ปีนะน้องเชียร์น้องบอลนะ
นี่ลูกเสิร์ฟบอลแบบนี้เลยครับ
เปิดหนึ่งแล้วไหลเข้ามาแบบนี้ครับวุฒินันท์ครับ ไม่ยอมเหมือนกันครับวุฒินันท์คำสนอมาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ13-11ครับนายอินมอปทุมเสิร์ฟมาที่หน้าขวาแล้วเปิดหนึ่งบรรจงยกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็โอ้โหสังเกตดูน้ำหนักเลยครับ
แม่อินได้แต้ม สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
จากต้นเกมมาถึงตอนนี้ครับ
ครับ
ดูเหมือนว่าจะต้องเพิ่มเน้นจังหวะการทำมากขึ้นครับเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์จะเสียมีเปอร์เซ็นต์จะโดนเกี่ยวครับถ้าเบาครับ
ตามหลังอยู่1คะแนนครับ
สกอร์ 12-13ครับเปิดหนึ่งครับน้องเชียร์ไหลเข้าหน้าเน็ตมาแบบนี้แล้วเตะอุ
โอ้โห้
ย
ถูกจุดเหมือน
แม่อินได้
เอาเลยครับ
กันครับบอลน้อยครับ
แต้ม
คะแนนอยู่ที่ 14-12 ครับแม่อินมอปทุมธานีนำอยู่2คะแนนครับลูกเสิร์ฟของลูกเชียร์ครับเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับบอลน้อยครับศิริศักดิ์อนุรุณลูกนี้เรียบร้อยดี
โอ้โห
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
คือคู่นี้ผมว่าเกี่ยวดีทั้ง
เอาเลยครับ
บอลน้อยครับ
มาดูจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ของศิริศักดิ์แล้วปั่นมาหน้าขวาครับเปิดหนึ่งครับ วุฒินันท์ยกเข้ามาไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้โอ
โอ้โห้
แล้วเตะยัดตัวเลยครับวุฒินันท์
แม่อินได้แต้ม
โอ้โห 15-13 คะแนนครับนำอยู่2แต้มครับในเซตที่1ครับแม่อินบอลปทุมธานีได้เสิร์ฟโดยทางด้านวุฒินันท์เสิร์ฟไปยังเก็บไม่ได้ครับบอลน้อยศิริศักดิ์อนุรุณ
โอ้โหนี่ครับ
ใส่สกอร์ไม่รอเลยครับเรียบร้อย
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ครับ
14-15
14-15ครับบอลน้อยเสิร์ฟเจาะลงไปที่ช่องไหนดีครับแล้วตัดหน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งครับเชียร์ไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้แล้วตามเตะครับโอ้โห
ใช่ครับผมว่าไปแก้มาหมดแล้ว
16-14
เราดูในรอบแรกๆบางคนยังมีจังหวะแตกลูกเสิร์ฟยังมีแบบรับลูกชงหลุดอะไรอย่างนี้นะครับ
ดีแม่อินได้
อ้าว
เอ้า
แต้ม
กลายเป็นดีครับโอ้โหบอลว่าบอลเช็คแล้วนะโอ้เมื่อกี้วิ่งมาแล้วแล้วก็มุดหัวหลบครับ
โอ้โห
โอ้
จริงๆรับได้นะเจ้าตัวลูกนี้นะครับถึงแล้วครับ
ตัวเองเนี่ย
โอ้โหแล้วไปก้มหลบครับโอ้โห
โอ้โห ลงดีมากครับ
17-14
ครับผมต้องบอกว่าจังหวะนี้สุดยอดจริงๆครับวุฒินันท์คำสนองครับ
ถ้าเป็นสนามดินแล้วโอ้โหแล้วดูลูก
เอาละครับ
แม่อินได้แต้ม
นี้ครับ ถึงหน้าเน็ตแล้วเปลี่ยนสลับเหยียบแล้วไม่ข้ามครับศิริศักดิ์เอาเลยครับถือว่าเป็นงานยากแล้วครับในเซตนี้ครับ
ตกเป็นรองอยู่เยอะเลยนะครับเอาละครับฝั่งนี้น้องเชียร์นำอยู่ครับแล้วจังหวะนี้ศิริศักดิ์อนุรุณครับ
นี่ครับต้องฝังให้ได้แบบนี้ครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
15-18 ครับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับศิริศักดิ์อนุรุณเสิร์ฟปัดไซลูกนี้ออกหลัง
29-15 แล้วครับมาดูครับว่าศิริศักดิ์จะล็อกอยู่ไหมครับสกอร์ตามอยู่ถึง4แต้มครับยกเข้ามาไหลถึงหน้าเน็ตลูกนี้
โอ้โหลูกนี้ฝังอยู่เลยครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ผมสโมสรตำรวจแห่งชาติครับศิริศักดิ์ หวากสายมาลูกนี้เปิดหนึ่งครับไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้ครับแล้วก็ 100% ครับเจ้าเชียร์
เป็น set point ของทางด้านแม่อินม.ปทุมธานีครับ
20-16
โอ้โห
เอาเลยครับยังอยู่ครับศิริศักดิ์
สโมสร 17-20
17-20 ครับ เกมเสิร์ฟวางไปลูกนี้เอาเลยครับไม่
เอาเสิร์ฟ
แม่อินได้
ข้ามครับ
เน็ตครับในเกมที่
แต้ม
1 เป็นทางด้านแม่อินม.
21-17 เกมนักกีฬายืนเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
ปทุมธานีนะครับชนะ ทีมสโมสรตำรวจแห่งชาติไปด้วยสกอร์ 21-17 ครับ